มีชีวิตอยู่ด้วยความถูกต้องและพอใจถูกต้องและพอใจถูกต้องและพอใจ โดยเฉพาะเมื่อทำงาน เป็นสุขพอใจในการงานไม่ใช่ทนลำบาก ทำงานฝืนใจทำงานเพราะไม่รู้คุณค่าของการงานคือหน้าที่ ของมนุษย์นั่นเอง และจะขอบอกเป็นพิเศษว่าพระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่ เหนือพระพุทธเจ้ายังมีสิ่งหนึ่งซึ่งพระพุทธเจ้าเคารพสิ่งนั้นคือหน้าที่ เรียกโดยภาษาบาลีว่าธรรมธรรมะ ขอให้เพื่อนศาสนิกชนทุกๆศาสนาจงเคารพหน้าที่ของตนหน้าที่ของตนหน้าที่ของตน อย่าบกพร่องในหน้าที่ของตนก็จะสามารถแก้ไขวิกฤตการณ์เลวร้ายในโลกได้และสันติภาพก็มีอยู่ตามธรรมชาติเองไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องพูดให้น่าหัวเราะว่าปีนี้มาช่วยกันสร้างสันติภาพ ควรจะพูดว่าปีนี้มาช่วยกันทำลายวิกฤตการณ์ ของโลกดีกว่าคือความเห็นแก่ตัว ทำลายความเห็นแก่ตัวได้สันติภาพก็โผล่ตามเดิมเป็นนิรันดรตามเดิม